สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้เราก็จะมาพบกับ ARK Dino Our House กันอีกแล้วนะครับโอเคเป็นจุดที่แบบเดิมนะครับ ทำไม มันออกเป็นแบบนี้ล่ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าผมเนี่ยต้องเริ่มใหม่ครับทำไมผมต้องเริ่มใหม่มันหลุดบ่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้มันจะหลุดอีกได้หรือเปล่านะครับ ไอ้โดโดตัวนี้เป็นตัวเมียนี่หว่าถ้าเราจับมันได้ก็โอเคนะ ลองจับมันดูดีกว่าโอเค โอเคดีแล้วที่มันอยู่ใกล้ๆบ้านเราอยู่ข้างบนบ้านก็ดีแล้ว ได้แล้วครับ หยุด หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวผมลองมาดูที่ว่ามันมีตัวอะไรมาเกิดบ้างตรงแถวนี้ ตรงนู้นก็เนาะมีแต่สไปโนตัวเดียวเลยหรือไงเนี่ย ฮะ เป็นสไปโนธาตุพิษด้วยครับโอเค ตัวเนี้ยแหละ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยรู้สึกเหมือนจะไหลอีกแล้ว มาเดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับค่าสลบมาประมาณ120,000ยิง ขึ้นครับขึ้นครับ ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือจะขึ้นเรื่อยๆด้วยตอนนี้ มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นางยิง อ้าวทำไมไม่โดนล่ะ ค่าสลบลดลงไวมากเลยครับตอนนี้ มาอันตรายมากเลยนะครับ มันจะหนีหรือมันจะมา ยิง ยิง ยิงเรื่อยๆครับ เอาหลายๆดอกเลยตอนนี้ ผมต้องให้มันสลบให้ได้ครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะสลบที่ไหน โอเคสลบแล้วครับตอนนี้กระโดดตรงนี้น่าจะตายหรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีเหลี่ยมครับต้องมีเหลี่ยมต้องมีเหลี่ยม ต้องมีเหลี่ยม โอเคไป อย่าเพิ่งฟื้นนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งฟื้นอย่าเพิ่งฟื้น ไอ้บ้า รู้ไหมถ้าเองฟื้นมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่าแล้วก็อย่าหลุดด้วย ผมเกลียดตอนที่มันหลุดมากเลยครับตอนนี้ ค่าสลบอันไหนวะเอากิบเบิลไปกินก่อนไป เฮ้ยมันมาแล้วตื่นแล้วเร็ว ลงน้ำเลย ตาย บ้าบอว่าเอาพิษไปให้มันกิน โอเคทีนี้แหละให้มันไปก่อนครับให้มันไปก่อน หัวของหายจังเลยอ่ะ ของในนั้นก็เป็นของดีด้วยครับ เดี๋ยวก่อน อันตรายมากเลย ต้องค่อยๆลงน้ำครับตอนนี้ โอเค ค่อยๆลงน้ำเลย ไอ้ปิรันย่าเอ้ย ไอ้ปิรันย่ามึงอะไรเนี่ย บ้าบอว่ะ อะไรของมันวะ ฮะ สัตว์พวกนี้มันก็ จับมาไม่ได้ง่ายๆเลยครับตอนนี้ มันอยู่ตรงไหนวะปิรันย่าเอ้ยอยู่ตรงนี้เหรอมาเลย มาดิ กล้าป่ะล่ะ ฮะ กล้าเปล่า อยู่ไหนแล้ว รีบลงรีบเก็บครับ โอเคได้แล้วไป ไอ้ปิรันย่าเอ้ย เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นครับตรงนู้น มันจะตามมาเปล่าวะเฮ้ยตามมาด้วย มันตามมาเปล่า อ๋อเกือบ ไป เกือบไม่รอด แม่งเอ้ย ดูก่อนดูก่อน ไอ้ raptor มาอีกต้องรีบวิ่งให้ไวที่สุดเลยตอนนี้ไป น่ากลัวมาก อะไรก็ไม่อยากจะสนใจแล้วตอนนี้ หลุดเห็นหรือยังครับเห็นหรือยังครับมันหลุดนี่ไงเพราะเกมมันเป็นแบบนี้แหละครับไม่รู้มันหลุดเพราะอะไรนะครับโอเคใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ